ใครไม่เกี่ยวกับทอยป่า ไม่ใช่เรื่องของข้า คนเก่าที่เคยคบลึกซึ้งลึกซึ้งมันมีเรื่องคาหัวใจ ถ้าไม่เกี่ยวข้อทาง รีบหลบอย่าขวางทาง คนใหม่หน้าไหนไม่รู้ไม่สนไม่ต้องยุ่งเลยเดี๋ยวพัง
เจ้าคอยาวเสียงดังได้ยินมาแต่ไกล กำลังประกาศศักดาว่า นี่คือถิ่นข้า ใครอย่าแตะ มันคือห่านหัวสิงโต เป็นห่านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนในอำเภอเท่งไฮ้เมืองสัวเถา ห่านหัวสิงโตมีขนาดใหญ่สีน้ำตาลอ่อนปนเทา หนักประมาณ เก้าถึงสิบสาม กิโลกรัม เริ่มผสมพันธุ์วางไข่ช่วงอายุ แปด เดือน แม่ห่านหนึ่งตัวจะให้ไข่ครั้งละ ห้าถึงเก้า ฟอง ใช้เวลาฟักไข่ประมาณ สามสิบสอง วัน จึงจะเห็นลูกห่านตัวน้อย ห่านเป็นสัตว์เลี้ยงง่าย ชอบกินรำ ข้าวเปลือกและหญ้า เหมาะสำหรับพื้นที่สวนที่มีหญ้าขึ้นรก เพราะห่านจะเปรียบเสมือนเครื่องตัดหญ้าที่มีชีวิต
จริงๆแล้วห่านชนิดนี้สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับนำเข้านะฮะความต้องการยังมีมากเพราะมีปริมาณน้อยนะครับยังเพาะได้น้อย ในในประเทศไทย เลี้ยงไว้ดูเล่นสวยงามนะครับเพราะว่า มันคงไม่ไม่เหมาะการบริโภคด้วยราคามันแพง
ห่านหัวสิงโตถือเป็นสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศจีน และเป็นอาหารไหว้เทพเจ้า คนจีนจึงนิยมทานห่านพะโล้ เพราะเนื้อห่านชนิดนี้มีรสชาติอร่อย นุ่มลิ้น ไม่เหม็นสาบ มันจึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจที่รัฐบาลจีนหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันเพาะได้แล้วในประเทศไทย